สวัสดีค่ะ GINJUNG Channel นะคะ วันนี้ก็ อ่า ว่างไม่ใช่ว่าง มีปลา มีปลาย่าง ก็เลยจะมากินให้ดูนะคะ เป็นปลาอะไรวะจำไม่ได้ แต่ซื้อมาตัว ตัวยาวเลยแหละ แล้วก็แม่แบ่งครึ่งย่างไปรอบนึงแล้ว แล้วก็นี้มาย่างท่อนหัว ก็ป้าแอนชอบนะคะ เนื้อปลามันอร่อยดี ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เข้ากันเลย อืม เป็นริมๆเลย อืม เปรี้ยว เปรี้ยวปิ๊ด ช่วงนี้ต้องกินอาหารคลีนนะคะ อาหารคลีนหมายถึงว่า อาหารที่เป็นโทษกับร่างกายน้อย <coughs> กินปลาไม่มีคอเลสเตอรอล อันนี้ซื้อต่อซื้อต่อไว้แล้ว ไว้ย่างปลาโดยเฉพาะ เพราะตอนนี้ย่างกับเตาถ่านหรือว่าเตาแก๊สอยู่มันลำบาก เดี๋ยวหลังจากที่ว่าถ้าตัวออกมานะจะมีเมนูย่าง อบย่างเยอะเลยอันนี้เป็นข้าวเช้าก่อนไปทำงานนะคะ <coughs> มานั่งกินอีกมุมหนึ่งของตัวบ้าน ลายหินข้างหลังมันสวยดี <laughs> ไม่ร้อนด้วย ตอนนี้หน้าบ้านแดดส่องอยู่ ช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าลืมไข้หวัดโค ไอโคโรนา โควิดอ่ะ ยังไม่ลดลงนะคะ ยังหมายถึงว่ายังไม่หมดไป หมายถึงว่ายังไม่มีวัคซีนที่จะป้องกันได้ค่ะ ยังไงก็ป้องกันด้วย น้ำหน่อย เพิ่งรู้ตรงนี้บรรยากาศดีมากตอนเช้าๆอ่ะ น่าจะเอาไม้หินอ่อนมาตั้งไว้สักชุดเนาะ เย็นสบายเลยอ่ะ ร่มรื่นมาก <laughs> แต่ช่วงบ่ายไปนี่น่าจะไม่ไหว คนเป็นมะเร็งเนี่ยต้องกินอาหารระมัดระวังนะคะ หมอบอกกินได้ทุกอย่างก็จริงอะ แต่ว่า โอ๊ะ ยุง มียุงด้วย คือเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วย เหมือนกับพวกเนื้อหมูอะไรพวกเนี้ย ก็ลดลดน้อยลงหน่อย แต่ว่าก็ยังกินอยู่นะคะ แต่อย่าเยอะ กินผักเยอะๆ แต่ตอนนี้ยังไม่ซื้อผักกินเพราะว่ากลัวสารที่ว่าฉีดมาในผักอะค่ะ ก็เลยตอนนี้ปลูกผักเองอยู่ เมื่อวานก็ทำ อ่า ทำอะไร เขาเรียกทำค้างอะ ทำแบบเนี้ย เสร็จเดี๋ยวปลูกไว้แล้ว เดี๋ยวถ้าขึ้นยังไงเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ ปลูกก็หลายอย่างเลย แตง บวบ เอ้ยไม่ใช่บวบ มะระ แต่มะระไม่กินนะ มันขม ปลูกให้แม่ แฟง ถั่วพู โมโม โมโมไปไม่ใช่ไม่ขึ้นเนาะ <laughs> แต่ต้นอ่อนขึ้นบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายดูต้นอ่อนดีกว่า จบคลิปนี้ เอ้ย จบคลิปกินเนี่ย เดี๋ยวไปดูถ่ายดูต้นอ่อน อิ่มแล้ว เดี๋ยวดู เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศข้างๆที่บอกว่าบรรยากาศดีอะ นี่ ดีไหม เดี๋ยวไปดูต้นอ่อน ไอ้ต้นอะไรถั่วฝักยาวกันค่ะ อันนี้เป็นค้างที่เพิ่งทำเมื่อวานเนาะ เห็นปะ ทำไว้ แต่อันนี้จะทำ จะพาไปดูอันที่ ทำไว้แล้ว ปลูกไว้แล้วหน่อยหนึ่ง นี่ ต้นข้าวโพด นี่ ต้นถั่วพู อันนี้ ถั่วฝักยาว อันนี้คะน้าแต่มันยังไม่ค่อยขึ้นเนาะ ขึ้นช้าน่ะ นี่ก็ถั่วฝักยาว อันนี้ก็ทำเองเนาะ ทำเองหมดเลย ช่วงโควิดเนี่ย เวลาว่างเยอะเนาะ <laughs> อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อวาน โอเค นี่บรรยากาศริมเขื่อน เราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย